ทั้ง8รูปก็ จะได้ ใช้เสียงนี้ เพื่อเป็นการทักทายปราศัย กับเราท่านทั้งหลายที่มาร่วมคุณแม่ถวิล โภคพิพัฒน์ ซึ่งในตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ตามกำหนดเวลาหรือว่าตามกำหนดการในพิธี ในคณะเจ้าภาพก็คือแล้วก็หลานๆได้มีการกำหนดการพิธีเกี่ยวกับเรื่องของศาสนพิธี ในการสวดพระอภิธรรมศพ ก็คือในช่วงเวลา 19:30 น.คณะสงฆ์จะได้มีโอกาสเดินทางมายังสถานที่ ในการตั้งบำเพ็ญกุศลศพในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งเป็นคืนที่สองของการตั้งบำเพ็ญกุศล เรื่องของการคัดกรอง อุณหภูมิเกี่ยวกับเรื่องเจลล้างมือ ในการเคารพศพ ในการบำเพ็ญกุศลศพเราก็จะแบ่ง ห่างนิดหนึ่งเพื่อความสบายใจ กับเราท่านทั้งหลาย แต่คืนนี้อากาศรู้สึกว่าอากาศจะอบอ้าวไปนิดหนึ่งเนาะทางข้างนอกก็ ชั่วพักชั่วครู่บางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวบางวันก็ฝนตก เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะเราก็อย่าไปวิตกกันมาก เพราะฉะนั้นพี่น้องเราท่านทั้งหลาย ที่มาแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญไม่ว่า ทาง การ คณะครูทีมนำพวงหรีดมาร่วมในการเคารพศพ ก็เป็น กับบุคคลที่อยู่ข้างหลัง ต้องขอกราบขอบพระคุณ กับเราท่านทั้งหลายทีมงานในล่วงหน้า เป็น งานที่ ฉับไว แบบว่าตั้งตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นว่าการต้อนรับอาจจะ ดูแล น้ำดื่มเย็นๆช่วย
หนึ่งสองสาม
คลาย นะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็ร้อนพอสมควรแต่อำเภอขลุงของเรา ในเขตตำบลวันยาวใกล้ๆตรงนี้
หนึ่งสองสาม
ก็เริ่มตั้งแต่ในวันที่ 1 มีนาคม ในช่วงสวดปาติกาบังสกุล
นะ
นะ แล้วก็เวลา 15:30 น.หรือว่า 3 โมงครึ่ง การพระราชทานเพลิงศพ ก็ยังพอมีเวลาที่นำรถมา สถานที่วัดก็ถือว่ากว้างขวาง พอที่จะรองรับเกี่ยวกับเรื่องพาหนะของเราท่านทั้งหลาย วันพระราชทานเพลิงศพ ในช่วงเวลา 15:30 น.สำหรับเราท่านทั้งหลาย ที่มา ร่วมในการบำเพ็ญกุศลศพนั้นที่อยากจะเข้าร่วมในการ เข้าร่วมในการพิธี ขอขมาศพทางด้านหน้าหีบศพก็ขอเรียนเชิญนะ อาจจะร่วมมาเขาก็ขอเรียนเพราะว่าตอนนี้ เป็นช่วงเวลานั้น จะได้เดินทางมายังสถานที่เคารพศพก็ขอกราบเรียนเชิญ แต่ทางด้านในก็ถือว่าอากาศสบายสบายเย็นเนาะมีพัดลมตัวใหญ่ๆพัดลมไอน้ำมาบรรเทาความอบอ้าว เราช่วยทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติเราท่านทั้งหลาย มาพบกันทางด้านใน แต่สถานที่ทางด้านในศาลาในแห่งนี้ ก็ถือว่า สบายสบาย บูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออก ลำดับที่สองทางเจ้าภาพขอ กราบเรียนเชิญท่านสมชาย ดิมคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมานุสรณ์ประธานชมรมพละศึกษาจังหวัดจันทบุรี ทำหน้าที่ในการจุดเทียนส่องธรรมขอกราบเรียนเชิญครับ นะครับทางเจ้าภาพก็ต้องขอกราบคุณ ท่านสมชาย ดิมคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมานุสรณ์กราบเรียนเชิญคุณประมวลพ่วงพี ประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวขอกราบเรียนเชิญครับ ได้จุดธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อย แต่ขอกราบเรียนเชิญบรรดาแขกผู้มีเกียรติทางด้านนอก เข้าสู่การศาสนพิธี
บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยธูปเทียนและเหล่านี้ต้องด้วยกายวาจาใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อาราธนาศีลห้าพร้อมกัน มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะ สหปัญจ ศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
สรณังคัจฉามิ
ปานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มา เว
ครับ รุ่นเดียวกันทั้งนั้นเอาแจก ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อเนกยังอยู่ที่เดิมเหรอ
ฮะ
ยังอยู่ที่เดิมเหรอบ้านอ่ะ
ที่เดิมพี่โอ้โหครับนั่นแหละก็ไอ้ชาติเชิญมาอยู่วัดเป็นหักมาราชการอยู่ไอ้ชาติรู้จักไหม
เหรอ เออ ใช่ชาติชาติชาติเจอเจอเจอ
เคยเจอไหมเคยไปดูป่ะ ทักเกอร์น่ะ
ครับเจอกันเจอกันครับ
ผมไปหาอยู่ผมน่ะอยู่เลย
โอเคโอเคครับครับโชคดีโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะสวัสดี
โอเคครับพี่